คุณยายพาหลานสาวไปซื้อของที่ร้านขายของชำแต่จู่ๆเด็กหญิงก็หายไปคุณยายตามหาหลานหลายวันไม่หยุดเธอใช้เงินเก็บทั้งหมดเพื่อให้พิมพ์รูปหลานบนกล่องนมแต่ก็ยังไม่มีข่าวใดๆวันหนึ่งมีชายคนหนึ่งอยากซื้อบ้านเก่าของคุณยายในราคาสูงมากแต่คุณยายปฏิเสธเพราะเธอกลัวว่าหลานสาวอาจกลับมาแล้วหาบ้านไม่เจอและวันหนึ่งข่าวดีก็มาถึงหลานสาวถูกพบแล้วคุณยายรีบไปที่สถานีตำรวจแต่เมื่อรู้ความจริงเธอก็ถึงกับช็อกเด็กหญิงไม่ได้ถูกลักพาตัวไปแต่แม่แท้ๆของเธอแอบพาไปเองไม่นานหลังจากนั้นแม่ก็เสียชีวิตในอุบัติเหตุรถยนต์และพ่อเลี้ยงส่งเด็กไปอยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเมื่อเด็กหญิงเดินเข้ามาคุณยายเห็นกำไลเส้นเดิมบนข้อมือกำไลที่หลานเคยใส่ตอนยังเล็กน้ำตาของเธอก็เอ่อขึ้นมาทันทีการกลับมาของหลานทำให้รอยยิ้มกลับคืนสู่ใบหน้าของคุณยายอีกครั้งเธอกลัวว่าจะเสียหลานไปอีกจึงคอยอยู่ข้างเธอตลอดเวลาคุณยายมัธยัสถ์กับตัวเองมากแต่กลับซื้อของที่ดีที่สุดให้หลานเสมออย่างไรก็ตามความรักนั้นกลับมากเกินไปเด็กหญิงไม่ค่อยมีความสุขวันหนึ่งครูของเธอตำหนิและบอกให้เอาของขวัญทั้งหมดกลับไปถึงได้รู้ว่าคุณยายให้ของขวัญครูหลายชิ้นเพื่อให้ครูดูแลหลานเป็นพิเศษแต่ทีละน้อยเด็กหญิงก็เริ่มเปิดใจรับความรักของคุณยายเธอมักเลือกนั่งในที่ที่คุณยายมองเห็นคอยทาครีมกันแดดให้คุณยายความสุขและความอบอุ่นฉายชัดในดวงตาของคุณยายเสมอแต่แล้ววันหนึ่งเพื่อนในแก๊งโทรมาหาเธอและข่มขู่ว่าหากไม่ให้เงิน20 ล้านบาทเขาจะทำร้ายเพื่อนสนิทของเธอเด็กหญิงจึงแอบหยิบสมุดบัญชีธนาคารของคุณยายแต่ก่อนที่จะโอนเงินเธอก็หยุดแล้ววางมันกลับที่เดิมทว่ามีเพื่อนบ้านเห็นเข้าเพื่อนบ้านไปบอกคุณยายแต่คุณยายไม่เชื่อเธอเพียงบอกเด็กหญิงว่าฉันทำได้ทุกอย่างเพื่อเธอคำพูดนั้นทำให้หัวใจเด็กหญิงสั่นไหวเธอเริ่มทุ่มเทเรียนศิลปะอย่างจริงจังไม่นานก็สร้างผลงานที่ทำให้ผู้คนทั้งโลกประหลาดใจคุณยายดีใจมากแต่แล้วพ่อของเด็กหญิงก็มาถึงและทำลายความสุขทั้งหมดเขามาเพื่อขอเงินเขาขู่ว่าหากเธอไม่ให้เขาจะบอกคุณยายความจริงว่าเธอไม่ใช่หลานแท้ๆเด็กหญิงจำใจยื่นสมุดบัญชีให้แล้วหนีออกจากหมู่บ้านไปวันรุ่งขึ้นตำรวจก็นำเธอกลับมาคุณยายรีบมาทันทีแต่เด็กหญิงปฏิเสธที่จะพบและเปิดเผยความจริงทั้งหมดแท้จริงแล้วเธอไม่ใช่หลานสาวของคุณยายแต่เป็นน้องสาวต่างแม่ของหลานตัวจริงหลายปีก่อนในอุบัติเหตุรถยนต์หลานสาวตัวจริงและแม่ของเธอเสียชีวิตพ่อของเด็กหญิงอยากได้เงินประกันของลูกจึงนำกำไลของเด็กที่เสียชีวิตมาใส่ให้ลูกอีกคนแล้วโกหกว่าลูกของเขาตายแล้วเด็กหญิงเติบโตมาในความมืดมิดตลอดชีวิตเมื่อเห็นภาพเด็กหายบนกล่องนมเธอจึงรวบรวมความกล้าเพื่อหลีกหนีอดีตในที่สุดคุณยายก็ได้รู้ความจริงเกี่ยวกับหลานสาวตัวจริงแต่ความจริงนั้นเจ็บปวดจนหัวใจของเธอแทบสลาย